สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปวิดีโอก่อนหน้านี้ผมได้แนะนำวิธีการปาดขอบ ยางรถยนต์แล้วก็กลับมาเป็นลักษณะเป็นถ้วยแบบนี้ ซึ่งถ้าต้องการนำไปใช้งานในการปลูกผักทั่วไป ก็สามารถเอาดินใส่แล้วก็ปลูกผักปลูกพืชได้เลยครับ แต่ถ้าต้องการใช้งานในลักษณะที่ต้องการให้น้ำขัง อย่างเช่นทำเป็นอ่างเลี้ยงปลานกยูงหรือว่าทำเป็นอ่างสำหรับปลูกบัว เราจะต้องมีการปิดรูนี้ก่อนนะครับ ในการปิด รูของ ล้อรถยนต์มีอยู่หลายวิธีนะครับ วิธีที่ง่ายที่สุดได้รับความนิยมสูงก็คือการเทคอนกรีตลงไปในช่องว่างตรงนี้เลยนะครับ เราวางลงบนพื้นแล้วก็เทคอนกรีตที่มีความหนาพอประมาณครับ ซึ่งทำได้ง่าย แต่ว่าผมไม่ชอบวิธีนั้นตรงที่ว่ามันเคลื่อนย้ายลำบากนะครับ มันมีน้ำหนักสูงพอเทไปแล้วเนี่ย แล้วอีกอย่างมันมีโอกาสที่จะแตกหักได้ง่ายครับ ผมจะเลือกวิธีเอาวัสดุมาปิดแทนนะครับ วัสดุที่ผมจะใช้มันมีหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ ผู้ชมเดาออกไหมครับว่ามันคืออะไร ถ้าผมโค้งทำให้โค้งแบบนี้ แล้วดูลักษณะนี้มันมีความโค้ง ตอนนี้ เริ่มจะนึกออกแล้วใช่ไหมครับว่ามันใกล้เคียงกับล้อรถ ถูกแล้วครับ มันคือเป็นผนังเป็นผ้าใบชั้นในสุดของล้อรถบรรทุกครับ ที่เขา แยกออกมานะครับ เอาชั้นที่เป็นชั้นในสุดเนี่ย เอามาใช้ ซึ่งพอเราแผ่ออกแยกกลางมันออกครับ มันก็จะเอามาปิด ล้อรถที่มีขอบ 16 นิ้วได้พอดีครับ ความยากของเรื่องนี้ไม่ใช่ว่า เราจะปิดมันอย่างไร แต่ความยากอยู่ตรงที่ว่าเราจะไปหาวัสดุ หน้าตาแบบนี้ได้ที่ไหน ร้านยางข้างถนนนะครับ อันนี้ก็เขาเรียกว่าทับมานะครับ นี่ ราคา 80 บาท ราคา 80 บาท โอเค ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก ได้แล้วทำกระถาง โอเค ปลูกต้นไม้ ขอบคุณมาก ผมจะตัดยางให้เป็นวงกลมนะครับ เอาวงนี้ทาบเป็นแนว แล้วก็ขีด เป็นเส้นเอาไว้ก่อนนะครับ ผมจะเผื่อขอบมาประมาณสัก2 นิ้วนะครับนี่ประมาณนี้ กรีดตามเส้นที่เราขีดเอาไว้นะครับใช้มีดกรีด ถ้ามันฝืดเราก็ใช้น้ำยา ล้างจานผสมน้ำฉีดไปหน่อยนะครับเพื่อให้มันลื่นเวลากรีดจะได้กรีดได้ง่ายขึ้นครับ ปิดเข้าไปแบบนี้ แล้วก็ใช้แผ่น ที่เราตัดวงเนี่ยเอามาประกบอีกทีให้มันเป็นตัวหนีบ เป็นฐานนะครับ เราไม่รู้ว่าวงนี้มันจะ เอียงไปด้านซ้ายเอียงไปด้านขวาหรือมันจะ ซ้อนกันจริงหรือเปล่านะครับอันเนี้ย ผมก็จะใช้วิธีเจาะรู บนกับรูล่างเนี่ยให้มันถึงกันซะก่อน1ชุด1คู่ จัดให้มันเสมอให้ประกบเสมอกันเท่ากันพอดี นี่ หนีบด้วยตัวหนีบ ไม่ให้ขยับนะครับไอเดียผมเนี่ยผมจะยึดด้วยสกรู ที่มีความโต4มิลเพราะฉะนั้นผมก็ต้องเจาะด้วย ดอกสว่านที่โตกว่านิดหนึ่งนะครับก็คือเป็นสว่าน5มิล นี่เราจะเห็นว่าวงที่อยู่ด้านล่างกับวงด้านบนนะครับมันจะอยู่ใน center เดียวกันก็คือมันเสมอกันนะครับถ้าดูอย่างนี้นะครับมันจะประกบกันได้พอดี เราก็ เอาแผ่นยางมานะครับ ใช้ซิลิโคน อัดไปตรงรอยต่อที่เป็นการเชื่อมระหว่างแผ่นยางที่เป็นยางล้อกับแผ่นยางที่เรามาปิดนะครับมันจะมีรอยต่อตอนนี้เรายังไม่ได้ขัน น็อตเพราะฉะนั้นมันจะมีช่องว่างอยู่ก็อัดเข้าไปตรงช่องว่างนั้นเลยครับซิลิโคนธรรมดาทั่วๆไปนะครับคือซิลิโคนคุณสมบัติของมันก็กันน้ำอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นพอเรา อัดเข้าไป มันก็ทำให้น้ำไม่รั่วออกมานะครับ ใส่น็อตที่ด้านใต้ของล้อนะครับใส่น็อตแล้วก็ขัน ให้แน่นนะครับ ผมใช้เป็นน็อต M4 ยาว 40 มิลหรือว่า 4 เซนนะครับมันจะโผล่มานิดเดียวนะครับ ผมใช้ทั้งหมด 12 ตัว ต้นทุนของน็อตเนี่ยตกตัวละบาทนะครับก็ ค่าน็อตทั้งหมด 12 บาทครับ ฝั่งนี้ เสร็จแล้วมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวผมจะรอให้ซิลิโคน มันแห้งนะครับ สัก 3-4 ชั่วโมงแล้วเดี๋ยวลองเอาน้ำใส่เข้าไปดูว่า มันจะกันน้ำได้หรือเปล่านะครับกันน้ำรั่วออกมา เปิดน้ำใส่ให้ดูนะครับตอนนี้ ใส่น้ำเข้าไปแล้วครับ จะเห็นว่า ตอนนี้น้ำ ประมาณได้ครึ่งล้อแล้วนะครับก็ น้ำยังอยู่นะครับไม่ได้มีการรั่วไหลออกมาภายนอกแต่อย่างใดนะครับ สรุปว่าวิธีนี้ใช้ กันน้ำได้แน่นอนครับ จากวิดีโอที่ท่านได้ชมไปท่านคงเห็นนะครับว่า ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับการเอาแผ่น ยางมาปิดรูของล้อรถนะครับ เพียงแค่เจาะรูใส่น็อตนะครับแล้วก็อัดด้วยซิลิโคนเท่านี้ก็จบแล้วความยากอยู่ที่การหาวัสดุมากกว่าครับการหาแผ่นยางแบบนั้นถ้าท่านหา ในตัวเมืองในจังหวัดแถบบริเวณที่ท่านอยู่ไม่ได้ลองหา ร้านที่ลงท้ายหรือว่าขึ้นต้นคำว่า PVC เขาจะมีพวกแผ่นยางหลายรูปแบบนะครับหลายอย่างที่มันแข็งแรงเหนียวทน
แต่เนี่ยแข็งเพราะว่าบางคนซื้อไปปูกันหญ้ามันขึ้นสนามกอล์ฟใหญ่ที่จังที่จันทร์อะสนามกอล์ฟจันทร์เพราะอันนี้หญ้ามันแทงไม่ขึ้น
อ๋อ ผมแบ่งซื้อ
ได้ค่ะ
นิดเดียวผมใช้แค่ 50 เซน
เท่าไหร่ก็ได้ได้พี่
โอเค
เจี๊ยบ
ผมลองเข้าไปในตัวเมืองจังหวัดระยองนะครับมีร้านชื่อ PVC วิเชียรอยู่ตรงข้ามกับตลาดเก่าใกล้ๆกับขนส่งเก่าผมลองไปสำรวจไปหาดูนะครับก็ได้มา2แบบครับ แบบที่เป็น แบบนี้นะครับเป็นแผ่นบางๆแต่ว่าเหนียวแน่นอนนะครับทางร้านเขาบอกว่ามันเป็นแผ่น PVC ที่ใช้ ปูสนามที่ไม่ให้หญ้าขึ้นนะครับซึ่งแบบนี้มันทนทานแน่นอน ราคา1แผ่นเนี่ยอันนี้มันครึ่งเมตรนะครับครึ่งเมตรก็ ครึ่งเมตรยาว1เมตร50 บาทมันได้2วงถ้ามาตัดเท่ากับว่าวงละ25 บาทนะครับความหนาประมาณ1มิล แบบนี้ถ้าท่านหาไม่ได้มันหายากก็ลองเอาอีกแบบหนึ่งนะครับเขาเรียกว่ามันเป็นแผ่นโฟมแผ่นยางโฟมฮะ หนาประมาณสัก5มิล6มิลอันนี้ อาจจะหาได้ง่ายกว่านะครับบางทีเขาเอามาปูพื้นรถเอา มาใช้งานเกี่ยวกับงานรถยนต์นะครับ ในห้างบางทีก็มีนะครับหน้าห้างตามร้านที่ตกแต่งรถยนต์ลองดูนะครับอันนี้แผ่นหนึ่งตกก็ประมาณ 25-30 บาทเหมือนกันนะครับ1วงก็ราคาไม่แพงเท่าไหร่แต่ว่าความแข็งแรงอาจจะสู้แบบแรกไม่ได้นะครับขึ้นอยู่กับว่าท่านผู้ชมจะเลือกแบบไหนนะครับท่านที่มีข้อแนะนำมีข้อคอมเมนต์นะครับก็อย่าลืมเขียนในช่องคอมเมนต์ของวิดีโอนี้นะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ